สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ คืนนี้ค่ำคืนนี้มาแบบ real นะคะ แบบว่า ค่อนข้างจะสดหน่อยนะคะ อาจจะแบบไม่ค่อยเป็นทางการมากนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะว่า อาจจะน้ำเสียงอาจจะ ดูเหมือนไม่สบายนะคะ นิดหน่อยก็แต่ก็อยากจะมาส่งพลังงานมาส่องพลังงานให้กับทุกคนนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ต้องเป็น random ละกันนะคะ คืนนี้ขอเป็น random กับ สิ่งที่สะเทือนใจเขามากที่สุดในเวลาที่ไม่มีคุณนะคะ เรามาดูซิว่าเป็นยังไงเนาะ ในตอนนี้นะคะ กับ Random นะคะของเราส่อง Energy พลังงานนะคะ สิ่งที่เขาสะเทือนใจ ไม่ใช่สิ <laughs> สิ่งที่ สะเทือนใจเขามากที่สุดในเวลาที่ไม่มีคุณนะคะ ตอนนี้ เขาเป็นยังไง เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงเขาคนนั้นในใจของคนที่มา รับฟัง Random EP นี้นะคะ สิ่งที่สะเทือนใจ เขามากที่สุดในเวลาไม่มีคุณตอนนี้ค่ะ The Empress นะคะ รู้ไหมว่าคุณยังอยู่ในหัวใจของเขาอยู่เหมือนเดิม The Empress คุณเป็น The Empress เป็นคนที่ดีพร้อมเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในใจของเขาเลยนะคะ เป็นคนที่เขารักและเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่งดงามแล้วก็มีค่ามากๆ เลอค่ามากๆ เพราะฉะนั้นคำว่า The Empress แล้วเขาเห็นว่าคุณเป็นคนดีมากๆ อยากที่จะแบบ คือคิดถึงคุณมาก แล้วก็ไม่อยากทำให้คุณเสียใจ ไม่อยากทำให้คุณเจ็บปวด นะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะทำให้คุณเสียใจ เขาจะทำให้คุณเจ็บปวดก็ตาม แต่ตอนนี้เมื่อเวลาที่ เขาไม่มีคุณ นะคะ สิ่งที่สะเทือนหัวใจของเขามากเลยก็คือความที่รักคุณ คิดถึงคุณจนหมดหัวใจ นะคะ คุณสวย คุณ ถ้าเป็นผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวตนของตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง มีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้น เขาคิดถึงคุณ และเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีที่หนึ่งในใจเขาเลยทีเดียวนะคะ The Empress เขารู้ว่าคุณต้องการ แต่งงาน เขารู้ว่าคุณต้องการความรักที่จริงจังนะคะ 10 ไม้เท้า มันเป็นเหมือนความ คิด แบกรับ นะคะ อุปสรรคระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขามีอุปสรรคกันเกิดขึ้น การแบกรับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง อัศวินดาบ ธาตุลม เขาหรือคุณอาจจะธาตุลมก็ได้นะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับว่า ความรู้สึกภายในใจมันหนัก มันคิดมาก ทั้งภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องแบกรับปัญหานั้นต่างๆ ทำให้รู้สึกว่า มันอยากพูดคุยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่ามันยังคาใจ แล้วมันยังเก็บไว้อยู่ในใจ มันหนักอกหนักใจ ในความรู้สึกนั้น อัศวินดาบธาตุลม เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา อยากที่จะมาเจอหน้ากับคุณนะคะ แบบตัวต่อตัวแบบผู้ใหญ่คุยกัน แล้วก็แบบมีเหตุผลพูดกันคุยกันเปิดอกเปิดใจกันตรงๆเลยนะคะ ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปอย่างไร เหมือนกับว่าสิ่งที่สะเทือนใจคือความรู้สึกจะสูญเสียคุณไป ความรู้สึกนั้นมัน จะเอากลับมาได้หรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับการพูดคุยกับคุณว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเค นะคะ เพราะฉะนั้นในใจของเขามันรู้สึกว่าหนักใจแล้วก็ มันเหมือนกับว่าอยากที่จะคุยกับคุณมากๆ มันรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจนะคะ คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อัศวินดาบ 5 ดาบ เขารอคอย การติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลย เขารอคอยคุยกับคุณ รอคอยการเจรจา เพราะว่าในหัวใจเขามันรู้สึกว่าฉันจะสูญเสียคนที่ฉันรัก คนที่ฉันเฝ้ารอคอยมาแล้ว มันรู้สึกว่า ออกมาแล้วค่ะทุกคน ออกมา4ใบนะคะ ไพ่ออกมา4ใบ 4ถ้วย ความไม่ได้ดังใจ ความไม่ได้ดังใจเลย เขารู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง รู้สึก มันไม่โอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาอยากทำอะไรกับคุณมากมาย เขาอยากจะขอโทษ 4เหรียญ 4ถ้วย คือความรู้สึกนอย ความรู้สึกเบื่อกับสิ่งที่มันเป็นตอนนี้ ซึ่งเขาอาจจะอยากมาหาคุณ แต่เขามาไม่ได้ อยากที่จะพูดคุยกันแบบเจอกันตัวต่อตัว นะคะ ก็ยังทำไม่ได้ ไม่ว่าจะติดอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตาม นะคะ อุปสรรคทางไกล อุปสรรคอะไรก็ตาม มันรู้สึกว่ามันแบกรับปัญหาความคิดมาก ความหนักใจ ความ หนักอกในใจของตัวเอง Justice เขาอยากมาขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะมาขอโอกาสนะคะ 1เหรียญ แล้วก็6เหรียญ เขาอยากที่จะเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณด้วย อยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างเรา เป็นอะไรยุติธรรมแล้วก็เท่าเทียมกัน ก่อนหน้านี้ใครบางคนอาจจะ เข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งกันมากเกินไป หรือว่าเป็นผู้ให้มากเกินไป เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะ เข้ามาเป็นฝ่ายให้คุณหนึ่งเหรียญ เข้ามาขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอพูดคุยได้ไหม ขอเจอตัวได้ไหม ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาอยากพูดคุยและอยากจะเห็นรอยยิ้มคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะ offer หรือว่ามีของขวัญอะไรจะให้คุณก็ได้หนึ่งเหรียญ อยากเข้ามา offer ดูแลคุณนั่นเอง อยากมาเป็นผู้ให้คุณนั่นเอง เพราะว่าเป็น6เหรียญด้วยเห็นไหมคะ อยากมาให้ อยากมาตอบแทน สิ่งที่เขายังไม่ได้เคยให้คุณ ยังไม่เคยได้ตอบแทนอะไรให้คุณเลย เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึกของ ความหนักใจ ความเศร้าที่มันยังอยู่ภายในใจ ปัญหาหรือว่าความคิดมากอะไรที่ยังแบกรับ หรือปัญหาตอนนี้ที่รอบตัวของเขาที่ยังคงแก้ไขไม่ได้ ที่ยังต้องแบกรับอยู่ และเรื่องราวคุณกับเขาก็ยัง แบกรับอยู่ในอกของเขา อยู่ในใจของเขา ซึ่งเขารอคอยอย่างตั้งอกตั้งใจ ที่จะมาเจอกับคุณ แล้วก็พูดคุยกันอย่างผู้ใหญ่คุยกันแบบมีเหตุผลแบบคุยกันตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขา นิ่งเงียบอยู่ตอนนี้สี่ถ้วยมันก็ไม่ได้ดั่งใจเขาหรอกนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจะทำ นะตอนนี้มันยัง เข้ามาทำไม่ได้ มันยังพูดคุยไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินหน้าต่อ แล้วก็เท่าเทียมกันยุติธรรมซึ่งกันและกัน อยากมาเป็นผู้ให้ผู้ดูแลผู้ support คุณ และก็สิ่งที่สะเทือนใจเขามากที่สุด ในเวลาที่ไม่มีคุณตอนนี้ เขากลัวที่จะเสียคุณไป และเขาก็คิดถึงคุณมากๆ มันเป็นความรู้สึกอยากที่จะดึงคุณกลับมาเหลือเกินนะคะ อยากดึงคุณกลับมา อยากพูดคุยกับคุณ อยากให้คุณเหนี่ยว อยากเหนี่ยวรั้งคุณไว้ในใจยังเต็มไปด้วยคุณ เพราะว่าคุณเป็น The Empress นะคะ คุณยังนั่งอยู่ในหัวใจเขา ยังรู้สึกมีความตื้นตัน แล้วก็คิดถึงเวลาที่ เคย ไปดินเนอร์ไปทานข้าวนะคะ กับคุณเคยทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขกันได้หัวเราะนะคะ ได้พูดคุยกัน มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เขายังอยู่ในความทรงจำของเขาเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกับเขา ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน หรือมีอุปสรรคกันเกิดขึ้น มีความห่างไกลกันเกิดขึ้น มีการนิ่งออกจากกันเกิดขึ้น นั่นคือเวลาที่ไม่มีคุณอยู่แล้ว มันรู้สึกสะเทือนใจ แล้วก็รู้สึกหนักใจ รู้สึกไม่อยากสูญเสียอย่างที่บอก และตอนนี้เฝ้ารอคอยเหลือเกิน โอกาสที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ อยากที่จะมา ขอโทษ ขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม เข้ามาให้เป็นผู้ให้กับคุณนะคะ เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน อยากมา support ดูแลคุณบ้าง อยากมาเป็นผู้ให้คุณบ้าง ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่ให้อะไรเลยนะคะ คนกองที่ไม่ใช่สิ random ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สะเทือนใจเขามากที่สุด ในเวลาที่ไม่มีคุณตอนนี้นะคะ กับ Random EP นี้อยากที่จะมาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ ยังไงขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ ของค่ำคืนนี้ มาดึกหน่อย แล้วก็ ไม่ค่อยสบายก็เลยอยากที่จะมาทำ Random ความรู้สึกให้ทุกคนได้ฟังกัน อาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ พรุ่งนี้นะคะ ไปก่อนนะ ฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ